โอ้แรงครับแรงแรงแรง
Got enough pride, we've earned it. Don't tell the others, but it's all getting old. I mean, how many more times must our stories be told? And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well.
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมอารัน Frenemy Chanal นะครับโอเคก็อยู่กับการทดสอบแอดออนเหมือนเดิมเช่นเคยครับ ก็ ก็นะครับ มีเสียงอะไรรบกวนขออภัยครับ เครื่องมันแหลกตามเคยอย่างที่ที่ผมพูดมา โอเค ก็ผมขอปรับอะไรสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ระหว่างเริ่มเล่น เอ้ย โอเคก็จะไปให้เร็วนะครับ อะไรผิดพลาดก็ขออภัยลิ้งค์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ ก็ตอนนี้เป็นแอดออนมอเตอร์ไซค์ครับ อ่า มอเตอร์ไซค์จะมีกันสามแบบ จะแทน skeleton Wither Skeleton แล้วก็ สปี skeleton อะไรไม่รู้มัน โอเค มันมีอยู่กันสามสีเลยนะครับ โอเค สีชมพู สีแดง สีเหลือง อ่า วิธีขับก็ง่ายๆครับ มันจะเปลี่ยนจากแครอท ไอ้ที่ว่าที่บังคับหมูครับ ให้กลายเป็นกุญแจรถ อ่า ก็การขับขี่ก็ง่ายๆเลยครับเฮ้ย กระโดดได้ด้วย โอเคครับ ก็ปั๊บ กดค้างที่มันนะ แล้วก็ขี่ได้แล้ว โอ้ แรงครับ แรงแรงแรง ปอนปอนโอเคครับ สำหรับใครที่ชอบการขับรถแข่งกันเอาไปเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับ อ๋อ ลิ้งค์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ